100ทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
หาหลวงพ่อไป
สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube 200ทรัพย์นำโชค
แต่ว่าเมื่อวานอาจารย์ดูไลฟ์สดอาจารย์
วันนี้
ไม่รู้นอนปุ๊บกดไป
มาพูดคุยกับท่านอาจารย์แซมหลังจาก
เข้าคลิปต่อไปไปเจอไลฟ์สดที่กำลังไลฟ์สดพอดีอาจารย์แซมเราปล่อยมากหรอบอก
ปล่อย เด็ดเด็ดเม็ดเดียว
เออ เราปล่อยมากแล้ว
ทั้งประเทศ
สุดคลิปเลยนะ
แล้ว เรามาพูดคุย
แปดสิเตะดาคือบ่นอนี่อาจารย์แซมบอกว่าให้แปดมากนะ
เรื่องราวกับ ท่านอาจารย์แซมว่า
เพราะว่า
เป็นอย่างไรเป็น
อาจารย์แซมรับแม่นเด้อเพราะว่า
แนวไหน
มันบอกลูกศิษย์มันนะ
ไปเราไปพบกับ
ว่าอาจารย์แซมรับแม่นเด้แปดสิเตะดาเข้าได้นี่เพราะ
อาจารย์แซมเลยครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้ก็หลังจากที่อาจารย์ปล่อยตัวเลขเมื่อ หลังจากปล่อยเลข
สวัสดีครับ
มีฝันไหมอาจารย์เมื่อคืนนี้ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฝันดีไหมครับอาจารย์เมื่อคืนนี้
ก็ไม่มีฝันก็นอนหลับสบาย ตื่นขึ้นมาก็6 โมงเช้า
แป๊บนึงก็9 โมง คนมาเยอะอาจารย์เนาะคนมาเยอะมาก
คนมาเยอะ
อ๋อ
มาเยอะจริงๆคน
ครับ
แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เด้อ
ครับผมอาจารย์
ใครที่ add เฟซมาเนี่ย ธนพัฒน์พิมพ์สุภกุล ที่ add เพจจริงมาตอนนี้มิจฉาชีพได้ปลอมขึ้นมาเยอะมาก
อืม
ถ้าเป็นรูปอาจารย์เนี่ย นั่นคือไม่ใช่อาจารย์ ถ้าเป็นเพจจริงต้องมีผู้ติดตามอยู่ 42,000 กว่าคน
ค่ะ
ถ้าเป็นเพจจริงเด้อ
ค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์ ต้องเป็นรูป การ์ตูน
อาจารย์ไม่เคยใส่รูปอาจารย์จริงๆเลย
เท่านั้น ไม่เคยใส่รูปอาจารย์จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ใส่รูปอาจารย์เดี๋ยวมิจฉาชีพ
ครับ
ก็จะนำไปปลอมแปลง
เอาไป แต่ตอนนี้ก็มีเยอะใช่ไหมคะ
มีเยอะแล้วเกิดขึ้นมาเต็มเลย
แสดงว่าพบปลอมทั้งนั้นเลย
ของปลอม ถ้ามีการหลอกเข้ากลุ่มหรือว่าชักชวนเข้ากลุ่มนั่นคือของปลอม ไม่ใช่ของจริงเด้อฝากบอก
ค่ะ
ครับ
ประชาสัมพันธ์ไปเลยถ้ามีการชักชวนเข้ากลุ่มที่ไหนหรือว่า
ค่ะ
ให้ท่านเข้ากลุ่ม
เสียตังค์
นั่นคือของปลอมเสียเงิน ถ้าไปเล่นหวยเนี่ยยิ่งแต่ไม่ใช่เลย เพราะอาจารย์ไม่เคยชักชวนใครไปเล่นหวย
ค่ะ
ไม่เล่น
มีแต่ให้แนวทางนะอาจารย์เนาะ
มีแต่ให้แนวทางอย่างเดียว
มีแต่ให้กับให้
แสดงว่าในเพจนะไม่ได้ลงหวยเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ในเพจนั่นก็คือไม่ได้แบบ ชักชวนให้ไปเล่นหวย ไม่จะเข้ากลุ่มไม่ได้เข้ากลุ่มไปเล่นหวย
คือให้เป็นแนวทาง ค่ะ
แล้วลงแนวทางไหมครับ ไม่ได้ลง
ก็แนวทางนี้อาจารย์ก็ลงหน้าเพจ
อืม
แต่ไม่ได้ให้ไปเล่นหวย
ค่ะ
ไม่ได้ให้ไปแบบ ไปสมัครเว็บแทงหวย
จ้ะ
เอาง่ายๆไม่มี
ไม่มี
ต้องประกาศสภาประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันลูกศิษย์ของอาจารย์เด้อ ให้รู้
ใครจะได้หวยก็ต้องมาติดตามช่องที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่นะอาจารย์
ใช่ใครที่อยากได้หวยก็ต้องติดตามใน YouTube เท่านั้น
ทางเพจทางที่มาถ่ายทำตอนนี้
ใช่
ครับ
แล้วก็ใครที่จะมาหาอาจารย์ ใครที่จะมาหาอาจารย์ นะใครที่จะมาหาอาจารย์ให้ติดต่อมาเบอร์โทรอะไร เบอร์โทรอะไร
062
080
เอาใหม่แล้วบ่อาจารย์
70 68 939เอาเขียนใส่กระดาษมาเลย เขียนมาเขียนมา เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรเด้ออันนี้เป็นเบอร์โทรของ
ของเลขา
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 เพราะต้องมีเลขาส่วนตัวอยู่แล้ว
ก็ กดไลค์กดแชร์ทุกช่องให้รู้กัน ว่าวันนี้ สำหรับคนที่จะมาอาจารย์จะให้เบอร์โทรไป
080
080แล้วก็อะไร
70
แม่
มาแล้วมาแล้วกระดาษมาแล้ว
ว้าคือกี่ห้าจ้ะเขียนไหม
เขียนไหม
เขียนไหมเขียนไหม
706
เขียนไหมเขียนไหม
706 89
39
อันนั้นก็จะไม่พออีกแล้ว
39เขียนหน้าใหม่ตรงนี้ให้ตัวใหญ่
ๆแล้วเลขที่ปันอาจารย์เป็นไงบ้างจะมีโค้งสุดท้ายไหมครับอาจารย์
ไม่มีอะไรลง
น่าจะไม่มีนะ
น่าจะไม่มีแต่ก็ต้องรอดูนิดหนึ่งเพื่อ
เพราะอาจารย์ปล่อยให้ไปแล้ว
ครับ
น่าจะไม่มีเนาะ
ตรงอย่างเดียวไม่โค้ง
ไม่โค้ง
ตรงอย่างเดียว
แต่จะมี
ก็แล้วแต่ไป แล้วก็เดี๋ยว โค้งสุดท้ายรอเลขฝันดีกว่า
ครับ
เผื่ออาจารย์จะฝันอะไรเพิ่มเติม จะมาบอกใกล้วันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เนาะ
แต่ที่อาจารย์ปล่อยไปคือเลขนั่งสมาธิเนาะค่ะอาจารย์
เลขนั่งสมาธิ
3 ตัว 2 ตัว
ค่ะ
เขียนไว้ด้วยอาจารย์แซม โทรมาเลขาจะรับเด้อต่อไปนี้ รับทุกสาย
ค่ะ
เลขาจะรับทุกสาย
ตลอด24 ชั่วโมง
ตลอด24 ชั่วโมง
เอา
มีเลขารับแล้ว
ต้องมีเลขาส่วนตัวแล้วเนาะ
เว้นไว้ก่อนก็ได้
คือก็ได้ อันนี้เบอร์โทรอาจารย์ด้วยนะครับ
นี่
ใครที่สงสัยเรื่องเลขหรือสงสัยเรื่องอะไรให้โทรมาเบอร์นี้
ค่ะ
ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปให้โทรมาเบอร์นี้เอา
รับสายตลอด24 ชั่วโมง
รับสายตลอด24 ชั่วโมง
แต่ไม่ใช่อาจารย์รับ
แต่ไม่ใช่อาจารย์รับแต่คนนี้เขาจะเป็นคนบอกเอง
สาธุ
080 706 8939เนาะ FC
9
เห็นแล้วก็แคปไว้เลยจำไว้จะโทรมาอาจารย์ก็โทรมา ตามเบอร์นี้ได้ ก็
แคปไปเลย
แคปไว้เลย
เห็นไหมเห็นชัดไหม
อาจารย์
เห็นไหมลูก
เห็นจ้าอาจารย์
เห็นเนาะ นะ
ครับ
เบอร์นี้เด้อ
ครับ
บ่าวที่
ครับผม
ใครถูกเลขก็อย่าลืม เบอร์อาจารย์นะครับ FC
นี่เบอร์นี้เด้อโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับโอเคอาจารย์นะครับ
ได้แล้วเนาะ
ครับได้แล้วครับ
นะ
อาจารย์มีอะไรจะฝากลูกศิษย์ลูกหาที่ไม่ได้มาอยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ใครที่มาไม่ได้ ใครที่มาไม่ได้เนาะเปิดดวงจากต่างประเทศมาไม่ได้ ก็ให้ติดต่อมาหาช่อง YouTube ทุกช่อง หรือไม่ก็เบอร์โทรนี้ที่จะเปิดดวง
ครับ
จะมีค่าครูอยู่ที่ 199 บาทต่อดวง เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็ส่งมา
เอาวันนั้นอาจารย์บอกให้ผม299
ฮะ
299
เออ299
เดี๋ยว FC บ่าวที่ด่าผมอีก
เออใช่ใช่อาจารย์ลืมไป
อาจารย์พูดผิด
พูดผิดพูดผิด 299 บาท จะมีค่าเปิดดวง 299
ก็ให้มันมาตรฐานเดียวกันเนาะ
มาตรฐานเดียวกัน ก็ติดต่อมาเบอร์นี้ก็ได้ หรือจะติดต่อไปช่อง YouTube ก็ได้ แล้วก็ช่อง YouTube เขาก็จะได้ให้
ให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำแล้วก็ให้เขาก็จะเป็นคนเขียนชื่อแล้วก็มามอบให้อาจารย์เหมือนที่บ่าวทีนี่ก็ทำ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ ก็ติดต่อช่องยูทูบเบอร์ทุกช่อง
ครับอ่านแล้ว
ครับพูดง่ายๆก็จะเป็นคนประสานงานเนาะ
คนประสานงาน
YouTube ก็ร่วมประสานงานฮะ
YouTube ก็จะเป็นคนประสานงานมาให้อาจารย์
ครับ
เรื่องของการเปิดดวงก็จะเขียนชื่อใครชื่อใคร แล้วก็จะมามีการถ่ายอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับนี่คืออาจารย์นะครับ
แล้วอาจารย์วันนี้มีแนวทางเย็นๆไหมข้าวปลาทู
เมื่อวานที่อาจารย์บอกว่าหวย
หวยลาว
เพื่อนบ้านซื้ออะไรก็เหมือนกับว่าสองก็มีสองจริง
ค่ะ28
28
28
82
2882
ใช่ไหมอาจารย์พูดไหมเมื่อวาน
ค่ะ
พูดจ้ะ
พูดดิครับ
พูดไหมอาจารย์บอกว่าหวยลาวเนี่ยหนีสองไม่ได้หรอก
นี่ส่งไม่ได้
เพราะตายสองเมื่อวานอาจารย์พูดอย่างนี้
ค่ะ
จ้ะ
ก็มาเท่าไหร่82
จ้ะ
สอง
ก็วันนี้เนาะเอาที่เด่นเนาะวันนี้ก็เป็นเลขทูบแล้วกัน658
658
ที่กองจุดกองฉลากพัดมาจุดวันนี้
ค่ะ
ได้658เนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัดเอาเอง658เนาะ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่รู้จักจะให้หน่อย
ค่ะ
แต่ก็ให้658ไปแล้วกัน
เพื่อเป็นแนวทางให้รัฐเพื่อเป็นแนวทางต่างประเทศเนาะ
ใช่
อืม
แนวทางต่างประเทศ
อืม
658เพราะเลขทูบเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ครับ
เขาจุดกัน
เลขทูปอาจารย์เป็นคนเลือกเองนะครับเมื่อเช้าเนี่ย
เป็นอาจารย์เป็นคนเลือกเองแล้วก็เหลืออยู่เยอะอยู่
ค่ะเอาไว้
กองฉลากพัดมอบให้อาจารย์ไว้ครึ่งกระปุก
เดี๋ยวทางช่องจะมาหาอาจารย์ทุกวันจันทร์แล้วก็วัน
เดี๋ยวผมขอสามอัน
เอาไว้มาจุด
พุธ
เออผมจะเอาไปไว้จุดอยู่บ้าน
ครับอันนี้ก็
อาจจะเอาไปให้น้องให้นุ่งให้
ก็
ป้าจุด
ติดตาม
มีอะไรเสริมอีกไหมครับอาจารย์
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็รอให้ติดตามใกล้วันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะมีอัปเดตก็ เดี๋ยวช่อง YouTube ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อัปเดตเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยว
กดติดตามช่องเอาไว้ก็แล้วกันนะ
กดติดตามช่องเด้อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยกัน
ไม่แชร์ไม่ถูกหวยนะครับ
ถ้าใครไม่กดแชร์ไม่กดไลค์นี่ไม่ถูกหวยเด้ออย่าดูแล้วก็ผ่านเด้อเราต้องมีการให้ทานด้วยให้ทานด้วยกัน เพื่อนมนุษย์โลกด้วยกัน การกดแชร์ต่อหนึ่งครั้งคือการทำทาน
ค่ะ
จะมีอานิสงส์อย่างหนึ่ง
เป็นการส่งต่อด้วยเนาะ
การดูมือถือเนี่ยดูให้เป็นแล้วก็กดแชร์ครั้งหนึ่งก็จะได้ทานคนอื่นจะได้ดู
ได้โชคด้วย
ได้โชคด้วยกันเป็นทานไป
ครับวันนี้เนาะนะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์
สาธุสวัสดี ก่อนจบคลิปนี้ 100ทรัพย์นำโชค ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์
จากร้อยเอ็ดโทรถามทางอยู่ว่ากำลังออกมาว่าซั่นจะไปทางใดก็
สุดท้ายนี้
สำรองทางว่าซั่น
100ทรัพย์นำโชค ขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
คลิปเนี่ยลงเลย
ทั้งโลกดลบันดาลให้ท่านโชคดีมีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปสาธุ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน ขอบคุณครับ